สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คูสู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่น้องมากินแกงขะแนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอื้อหือ
อื ม จากทางเพจฮักนก
อืมว้
แบบ
ชาแนล
าว
แบบแซ่บครับมื้อนี้แกงใส่ทางจิโลครับจิโลจิโปม
อื ม
ฮัลโหล
อืม
ครับ
เบิ่งบักอื้อแม่นก
อู้ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ใส่บักอื้อน้อยครับแล้วก็มีเห็ดเฟืองแหน่เอาพี่น้องท่านใดสนใจครับบ่ว่าสิเป็นขะแนงหน่อไม้ก็มี หรือว่าสิเป็นทาง
จิโปมบอกพอดำ
จิโปมหรือว่าจิรอครับบางมองบางมอนมันเอิ้นบ่คือกันอันนี้เป็น
จิโปมโตเป็นๆเลยเลยค่ะ
โตสดๆครับนี่อืมพี่น้องท่านใดสนใจเอาไปคั่วตำแจ่วก็ได้แม่นกไอ้เบิ่ง
ทอดพอดำแซ่บ
ทอด ห้วยรสดีเห็นว่าโอ้ไข่อยู่ได้แม่นก เอา
กินนะ
สนใจก็
หอมหอมหอมจิโปมพี่น้อง
ทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อใต้เพจพ่อดำมื้อนี้พ่อดำได้
คะแนนหน่อไม้เอามาให้พี่น้องเบิ่งหรือยัง
ให้เบิ่งแล้วนี่เอา ขะแนงหน่อไม้โปรโมชั่นจุกๆครับมื้อนี้
คะแนนหน่อไม้อ่อนๆเด้อค่ะพี่น้องแพ็คละแปดสิบบาทสามแพ็คสองร้อยสี่สิบบาทส่งฟรีจ้า
อืมนี่นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยพี่น้อง
หยอดอ่อนๆโอ้โอ้
อ่อนๆหวานๆครับ
โอ้โอ้หวานๆพี่น้อง
อืม
เข่าหอนๆเลยมันนี่นะอ่ะ อ่ะเบอร์มาเร็ว เดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำเนี่ย
ใส่กับข้าวเหนียวอ่อนๆ
มาเด้อครับเหรอวะ อืม
อาหารอีสานบ้านๆเนาะครับ เอา
เขาขึ้นนี้ติดมือหรอนี่
พร้อมจัดส่งเด้อครับขะแนงหน่อไม้เฮา
ส่งฟรีเด้อพี่น้อง
จำนะมันพี่น้อง
สามแพ็คขึ้นไปส่งฟรีพี่น้อง แซ่บบ่
อืมครับ
ว้าวนะโอ้
อืม
อืม
ชิมทางกิโลกันพี่น้อง
อืมเอาคือติดมือแต่เบ้อ มือเดี๋ยวบวงอืมคุณนวดแต่พอดำ
นวลน้ำจีรอไปจักแล้ว
อืม
มึง
อืม
จัดเลยครับ
อืมเบ้อเขาครับ
เขาติดมือ
อืมกินเลยเดี๋ยวแม่ป้อนกันสะ อืม
ครับเบอร์เล่นขี้ดินลายบ่
ฮะ
แมน
คนเหลิม
เบิร์ดดิดขี้ดิน เขาเลยติดมือ
กลมๆนี่คือเห็ดเฟืองพี่น้อง
อืม เขาก็ติดมือเขาคือกัน เนาะเบิร์ดอ่ะ สงสัยแม่นกเล่นดินเนาะ
อืม
นี่ อืม จำเลย
ผู้บ่อยากแกง
อืม
เอาไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้ครับ หน่อไม้ของเฮา
อืม
แซ่บที่สุด
นี่อู้ยังหอนๆแห้งอะไรพอดำ
แข็งคะแนนอ่อนๆเลย เบิ่งเต็มบวงระยะครับ
อืม แซ่บปะ อืมจำเอง มันเศร้าติดแหละ อืมจิปูมพี่น้อง
จัดส่งทั่วประเทศครับ
อืมอืมอืม จิปูมตัวมันเป็นเลย อืมเพราะนั้นมันก็แซ่บแล้วจิปูมมัน
โอ้โหมันมันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบองมันครับมีอันนี้คือพอดำแกงนี่คือซองถุงนะครับ
อืม เต็มถาดในเทื่อละซองถุงพี่น้อง
มะอื้อสองหน่วย เฮ็ดสามขีด กิโลครึ่งโลบ่แม่น
เบอร์ลองที่รอยัง
แล้วเบอร์เคยกินบ่ นี่ กิโลเฮา
พี่น้องว่ามันแซ่บพี่รอนะพี่น้อง
เดี๋ยวจะมือเอามาทอดห้วยรสดีนะแม่นก
อืม แม่จี้ซ่อนกับมีด้วยค่ะพี่น้อง
ประเภทแมงก็ที่มีแมงจิรอ แมงจิลีดเนาะ
อืม
ขายอาหารบ้านๆเท่านี้แหละครับ
อืม เฮ็ดเฟืองเข้ากันคักได้กับแกงหน่อไม้ แต่ติดใจที่รอแฮง อืม
อืม จำนำ นัวคัก
อืม เมื่อ อืม
ซีมเบิ่งจักตัวหรือบ่
แม่นกติดใจ
สดบ่
อันนั้นใหม่บ่ อืม
บอกแม่แม่ เอฟ ซี ซื้อซอยเนี่ย บอกเป็นเนาะ เมืองพี่น้องแกงเบิดดวงครับ
มันอ่อนได้ค่ะพี่น้องเห็นเป็นอันนี้นะ อืม
มึง ดอกบอื้อกับใส่พี่น้อง สุยางสุแนวคือว่ามันแสบ
เข่าติดมือแห้งมาเนี่ย
เอาตัวบติดต่อพอดำ
เอาอยู่ปะ เอา
เอาเลยไหมพอดำกินเบิดป้าได้นี่ จะแนวแซ่บ
เบอร์คือบ่ลองกิโลนะแสบแห้ง อืม อืมพี่น้อง แซ่บเพราะฉะนั้นจะไปถอดเลยเลยดี
นั่น
อืม หอมหอม
เฮ็ดได้หลายเมนูครับ
ตำแจ่วด้วยป่ะดำ
ทำแจ่วกระแซบ กิโลนางต่อครับ หนองงัวหนองควายมีครับสองพอดำจัดส่งจริง ก่อนซื้อพี่น้องบ่มั่นใจให้พี่น้องโทรมาหาก่อนก็ได้ครับ
อืม
ขายดีแห้งนี่แม่นอึ่งไข่ครับ อืม อึ่งฝนแรก พี่น้องเอ้ยพ่อดำเก็บไว้ เอาไปขายพี่น้องเฮาเอาไปกินนำกันครับ
คำหนึ่งอะเอาเลย แม่เชื่อที่รอให้มาทำ เอาอยู่
อืม
อืม ติดใจที่รอพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งอ้วนๆเลยครับ
บ่คิดว่าจิหล่อมันสิแซ่บขนาดนี้
โอ้ ลอยอยู่บ่
อืม
เห็ดเฟืองแบบแซ่บเลยเบ้อ
อืม อืม มันหลายตัวแห้งเหรอเชื่อ เอาเห็ดเฟืองบ่ หืม อืม ที่รอกับแบบเยอะเลยเนี่ย
อืมเบิ่ง มื้ออื่นน้อยครับพอดี อิ่มบ่ เอา เฮ็ดได้พอดำสิกินเบิด
แม่ให้เบอร์ลองกินเหรอ
ลองกับตัวนะ
เอาเร็ว
ตัวนึงตัวนึง
ยำเข้าไปเลย
เดี๋ยวติดใจ เดี๋ยวมันนกต้องทอดมันนกไง
เนาะ
อืม
แม่นกติดใจแล้ว
มันหอมน้ำใด
อืม ตำเจียวกับสิเป็นแสบพอดำ
อ่า เจียวสีเผ็ดนะมันนกเนาะ อืม ใส่ทางกิโลเนี่ยใส่ทางมืออื้อน้ำครับ นี่ สดน้ำใส่พร้อมบาน ตัวไข่กับไข่ไม่หรอก
วางไม่หักได้เด้อ
ตัวไข่กับแซ่บ
แซ่บปะ เผา
อืม บักอื้อกับมัน หน่อไม้ก็แซ่บครับมื้อนี้
อืมอือไง ว่าสิบ่พาแล้ว
ยามบ่สุกบ่
อืม ว่าบ่เสียใจบ่ได้กินจิหล่อ
สนใจครับอยากเอาไปป่นไปแจ่วเอาไปทอด
ได้หลายแห้งกระปุกหนึ่งนะพี่น้อง
อืม
ครึ่งโลพอนะ
อืม หนึ่งกระปุกห้าร้อยกรัม
อืม
มันบ่ได้หนักเลยแม่นก
เอามาพี่น้องเบิ่งไว้นะ ต้องจนว่าโลหนึ่ง
อืม
อืม พี่น้องเบิ่งนะ
แตงบักใหญ่
ครึ่งโลอะ พาลึกพาลือพุ่นนะ
เอา สั่งกันเข้ามาครับ
แม่นกใส่ลงไปนิดเดียวนึงมึงยังบ่ได้บกเลยเพราะว่าเขาเจ้า เอาขี้มันออกแล้วก็
นั่นมันเบา
แพ็คๆลงไปอ่ะ อืม
หมูแบบสุดยอดเลยพี่น้อง
อืม อื้อ
นอนอ้วน
อื
อืม
ม
ยำหอนเนาะมึง เห็นปะเอาเบิ่งยำพี่น้องมึงแน่นะ ฮะ
อะโม
อะโม ระเบิดมาจอบเอาน้องละโมอันนี้ก็
น้องควา
มาทาเอาน้องมัน
พี่น้องก็ถามเขามาหลายได้ว่า เป็นควายธรรมชาติงัวธรรมชาติบ่
แม่นกว่าได้ไดซะ
แม่อืมพี่น้อง
แซ่บครับ
ยังย่างอยู่ๆอยู่พี่น้อง
ผู้เพิ่นอยากได้เป็นพวงเฮาก็มีเนาะ
ถ้าเบิ่งรีวิวพี่น้องสั่งไปเป็นพวงอยู่ค่ะ
พวงหนึ่ง
มี มีสามเจ้าเนาะ
สามเจ้าพวงหนึ่งประมาณห้ากิโลครับ
เพิ่นยกพวงเลยค่ะ หาโล ใหญ่แห้งพี่น้อง เต็มถาดที่เขาซื้อมาเลย
อืม
คือมื้อนั้นนะหาโลแม่นบ่ ที่พวกเรามาต้มกันนะ
อืม อืมแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ
ขออีกตัวหนึ่ง
ซามาปีผัก โอ้คันแม่นว่าเพิ่นทอดห้วยโรดีแฮงบ่ได้เว้าครับแม่นกเอ้า อดบ่ได้ครับ อดบ่ได้อยากลองครับ
เมื่อลองจิรอน่ะมันแซ่บ เชื่อแม่
แขนงหน่อไม้ครับโปรโมชั่น สามห่อขึ้นไปส่งฟรีครับบ่ได้ว่าแต่สามห่อสี่ห่อห้าห่อครับส่งฟรีได้พี่น้องเด้อ
ซื้อตั้งแต่สามแพ็คขึ้นไปส่งฟรีฮอตร้อยห่อกับส่งฟรีค่ะพี่น้อง
แม่น เอาสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องถ้าได้สนใจอย่าลืมใต้คอมเมนต์ไว้พิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าผู้เพิ่นเคยซื้อเนาะอยู่ ไลน์ แอด อยู่และแอดพ่อดำก็มีครับ ฝากกันได้พี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อหน่อไม้พ่อดำเอาไปกินครับ เอาไปแกง เอาไปกินกับแจ่วแซ่บครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ